สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลรีวิว และเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับรถสไตล์ครูเซอร์ที่ถือว่าเป็นตำนานกลับมาสู่สายตาชาวไบเกอร์อีกครั้งกับ 2025 Honda Steed 600 ที่หลายคนรอคอยและอยากเห็นการพัฒนาใหม่ล่าสุดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงและน่าสนใจบ้าง Honda Steed 600 เป็นหนึ่งในรถที่สร้างชื่อเสียงให้กับค่ายปีกนกในยุค 90 ด้วยการออกแบบที่มีเอกลักษณ์บอดี้ใหญ่เบาะนั่งต่ำและเครื่องยนต์ที่ให้แรงบิดแบบเน้นๆ ขี่สบายทั้งในเมืองและทางไกลพอเอามาถึงเวอร์ชั่นปี 2025 นี้ Honda ได้ทำการรีดีไซน์ใหม่เกือบทั้งหมด แต่ยังคงรักษากลิ่นอายดั้งเดิมที่แฟนๆคุ้นเคย ด้านการออกแบบภายนอก Steed 600 ใหม่มาพร้อมเส้นสายที่เรียบง่ายแต่มีกล้ามเนื้อ บังโคลนหน้าและหลังถูกออกแบบให้ดูคลาสสิก สอดรับกับถังน้ำมันทรงหยดน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนที่นั่งสบายแม้จะขี่ทางไกล พร้อมแฮนด์บาร์ทรงสูงที่ให้ท่านั่งผ่อนคลาย เหมาะกับการครูซไปเรื่อยๆตามเส้นทางยาวๆไฟหน้าแบบกลมยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิก แต่ถูกอัปเกรดเป็นไฟเลดเต็มระบบให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ในส่วนของเครื่องยนต์ Steed 600 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 583 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำพัฒนาระบบจ่ายน้ำมันให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยหัวฉีดไฟฟ้า EFI ช่วยประหยัดน้ำมันและให้การเผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้น แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 45 แรงม้า แต่จุดเด่นจริง ๆ อยู่ที่แรงบิดรอบต่ำที่ทำให้ขี่สนุก ไม่จำเป็นต้องเร่งรอบสูงก็ได้พลังดึงมหาศาล การส่งกำลังใช้เกียร์ 5 สปีดที่ปรับอัตราทดให้เหมาะกับการขี่ครุยเซอร์ ระบบการสะเทือนของ Steed 600 ถูกปรับใหม่ด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่ปรับระดับได้ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีแม้ขี่บนถนนขรุขระล้อหน้าและหลังใช้ขอบล้อซี่ลวดที่เข้ากับสไตล์วินเทจ ขนาดล้อหน้า 19 นิ้วและล้อหลัง 16 นิ้วทำให้การควบคุมสมดุลและมีเสน่ห์เฉพาะตัว ระบบเบรกให้ดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ แต่มีการเสริมระบบ ABS เพื่อความปลอดภัย อีกจุดที่น่าสนใจคือเสียงเครื่องยนต์ V-Twin ที่ Honda ปรับจูนมาให้มีโทนทุ้มหนักแน่นและสะใจคนรักครุยเซอร์ขี่ทีไรได้อารมณ์คลาสสิกเต็มเปี่ยม เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้ลงตัวอย่างแท้จริง ในด้านความสะดวกสบาย Honda ใส่ใจรายละเอียดเพิ่มขึ้นโดยมีช่องชาร์จ USB สำหรับมือถือมาตรวัดผสมระหว่างอนาล็อกกับดิจิทัล แสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว รอบเครื่องระดับน้ำมัน และระยะทางการขับขี่เบาะนั่งถูกออกแบบให้กว้าง และนุ่มเป็นพิเศษ รองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนในทุกเส้นทาง สำหรับใครที่อยากรู้ราคา 2025 Honda Steed 600 เปิดตัวในตลาดญี่ปุ่นและยุโรปด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 370,000 บาทไทยเมื่อเข้าสู่ตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทย คาดว่าราคาจะอยู่ราวๆ 380,000 ถึง 400,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถครุยเซอร์ขนาดกลางที่มีทั้งสไตล์ ความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หากถามว่าใครเหมาะกับรถคันนี้คำตอบคือเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการขี่รถที่ไม่เน้นความเร็วสูงสุด แต่ต้องการการขี่ที่ผ่อนคลายดูเท่คลาสสิกและสามารถออกทริปได้สบายๆเป็นรถที่บ่งบอกสไตล์และคาแรคเตอร์ของผู้ขับได้อย่างชัดเจน สรุปแล้ว 2025 Honda Steed 600 คือการกลับมาที่แฟนๆ รอคอยด้วยการผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างลงตัวราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ารถครุยเซอร์ขนาดใหญ่ และแบรนด์ Honda ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับชาวไทยที่กำลังหารถครุยเซอร์คู่ใจ และนี่ก็คือเรื่องราวของ 2025 Honda Steed 600 หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ